สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เรื่อง L'Oréal นะครับ เขาไปจับมือกับ NVIDIA ใช้Generative AI พลิกโฉมอุตสาหกรรมความงามเลย คือมันไม่ใช่แค่ AI มาช่วยขายของแบบทั่ว ๆ ไปนะครับ แต่มันเป็นการสร้างประสบการณ์เสมือนจริงแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย ลองนึกภาพตามนะครับ แบบว่าเราจำลองสีลิปสติก สีรองพื้นบนหน้าเราได้เป๊ะๆ ผ่านกล้อง หรือเห็นโมเดลสามมิติของผลิตภัณฑ์ และยังปรับคำแนะนำปรับอะไรต่างๆ ให้เข้ากับเราแต่ละคนจริง ๆ แบบ real time เลย ที่เขาเรียกว่า hyper personalization นะครับ ในแหล่งข้อมูลที่ผมไปดูมา เขาใช้คำว่านี่คือการเข้าไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานการรับรู้ของผู้บริโภคขึ้นมาใหม่เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมากเลยนะคะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องประสิทธิภาพแล้วจริง ๆ ค่ะ แต่มันเป็นการใช้ AI เพื่อเปลี่ยนวิธีที่ลูกค้ามอง หรือรับรู้แล้วก็ให้คุณค่ากับแบรนด์ไปเลย เหมือนกับว่า L'Oréal กับ NVIDIA เนี่ยเขากำลังพยายามสร้างเลนส์ใหม่ให้ผู้บริโภค ใช้มองใช้ตัดสินใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความงามนะคะ แล้วพวกเขาก็กำลังพยายามจะเป็นเจ้าของเลนส์นั้นให้ได้ด้วย อันนี้เป็นสัญญาณเตือนแบบชัดๆ เลยนะคะสำหรับองค์กรที่ยังมอง AI เป็นแค่เครื่องมือลดต้นทุน หรือเพิ่มความเร็วแค่นั้น ว่าอาจจะกำลังตกขบวนครั้งใหญ่แบบใหญ่มากๆเลยค่ะ
โห โครงสร้างพื้นฐานการรับรู้นี่ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ นะครับเนี่ย แปลว่า AI กำลังจะเปลี่ยนเกมการแข่งขันไปเลยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ ผู้นำในตลาดตอนนี้เขากำลังใช้ AI สร้างสิ่งที่เรียกว่ามุมมองใหม่ของผู้บริโภคต่อนิยามคุณค่าที่แบรนด์จะมอบให้สำหรับผู้นำองค์กรในไทยนะคะ อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เลย คือต้องคิดแล้วค่ะว่าจะใช้ AI สร้างประสบการณ์ที่เป็นส่วนตัวมากๆ personal อย่างการแนะนำผลิตภัณฑ์ที่แบบเหมาะกับสภาพผิวจริง ๆ หรือจะคาดการณ์ล่วงหน้าได้ predictive เช่น รู้ว่าลูกค้าอาจจะกำลังสนใจอะไร หรือสินค้าตัวไหนใกล้หมดแล้ว หรือจะสร้างความดื่มด่ำสมจริง immersive อย่างเช่น การทดลองแต่งหน้าเสมือนจริงผ่านแอปอะไรแบบเนี้ยได้ยังไงบ้าง ไม่ใช่แค่ทำ process automation พื้นฐานนะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะถูกทิ้งห่างได้ง่าย ๆ เลย แล้วก็นะคะ บทบาทของ NVIDIA หรือผู้สร้างเทคโนโลยีพื้นฐานแบบนี้ จะยิ่งสำคัญขึ้นเรื่อย ๆ ในทุกอุตสาหกรรมเลยค่ะ ผู้นำไทยในภาคส่วนอื่น ๆ เช่น การผลิต การเงินหรือค้าปลีกเนี่ย ก็ต้องเริ่มจับตาดูแล้วนะคะว่า Ecosystem ที่มันมีทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ AI models พร้อมใช้แบบนี้ มันจะเข้ามา disrupt หรืออาจจะเปิดโอกาสให้อุตสาหกรรมของตัวเอง ในรูปแบบไหนได้บ้าง อาจจะทำให้คู่แข่งรายใหม่ ๆ เข้าตลาดง่ายขึ้น หรือเปลี่ยนวิธีออกแบบสินค้าบริการไปเลยก็ได้ค่ะ
อืม น่าคิดตามมาก ๆ เลยครับ เรื่อง AI นี่ไปเร็วมากจริง ๆ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยโลกความเป็นจริงด้านเศรษฐกิจก็มีสัญญาณที่น่าจับตาเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะจากฝั่งสหรัฐ มีข้อมูลจาก Investopedia นะครับ ชี้ว่าตลาดแรงงานสหรัฐในช่วงครึ่งหลังปี 2025 เนี่ย อาจจะชะลอตัวลงชัดเจนเลย ตัวเลขการจ้างงานอาจจะติดลบได้เลยครับ แล้วก็อัตราว่างงานก็มีแนวโน้มขยับขึ้น จากประมาณ 4.2%ไปแตะ 4.8%ได้เลย
ค่ะ ปัจจัยหลักๆ ที่กดดันก็มาจากเรื่องนโยบายภาษีนะคะ แล้วก็การจำกัดจำนวนผู้อพยพด้วย ซึ่งอาจจะทำให้ภาคธุรกิจเขาลังเลที่จะขยายการลงทุนหรือว่าจ้างงานเพิ่มอะค่ะ แม้ภาพรวมอาจจะยังไม่ถึงขั้นเศรษฐกิจถดถอยหรือ recession แต่ว่าความเสี่ยงมันสูงขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
ครับ ในขณะที่ AI กำลังดึงดูดการลงทุนมหาศาลเลย แต่ถ้าเศรษฐกิจหลักอย่างสหรัฐชะลอตัวแบบนี้ขึ้นมาจริง ๆ มันจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกหรือการลงทุนในไทยยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเองด้วย
มีผลกระทบแน่นอนค่ะ เพราะสหรัฐนี่เป็นทั้งตลาดใหญ่ แล้วก็เป็นแหล่งลงทุนสำคัญของเราเลยนะคะ พอเศรษฐกิจเขาชะลอกำลังซื้อลดลง การลงทุนระหว่างประเทศก็อาจจะชะงักงันไปด้วยสำหรับประเทศไทยเรานะคะ อุตสาหกรรมที่พึ่งพาตลาดสหรัฐสูงๆ อย่างเช่น กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งก็รวมถึงชิ้นส่วนใน supply chain ของเทคโนโลยี AI ด้วยนะคะ หรือกลุ่มเสื้อผ้าสำเร็จรูป แล้วก็ธุรกิจบริการอย่าง Global Business Services หรือ GBS เนี่ย กลุ่มนี้ต้องเตรียมรับมือเลยค่ะ กับความผันผวนของคำสั่งซื้อ หรือปริมาณธุรกิจที่อาจจะเกิดขึ้นได้
และในมุมมองของผู้บริหารผู้นำองค์กรไทย ควรจะตั้งรับกับสถานการณ์นี้ยังไงดีครับ
ค่ะ ข้อเสนอแนะสำคัญเลยนะคะ คือ 1. ต้องเตรียมแผนบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ หรือ BCP เพื่อรับมือความผันผวนระยะสั้นนี้ และ 2 คือต้องเร่งกระจายความเสี่ยงทางธุรกิจแล้วก็การตลาดยังภูมิภาคอื่นๆ ให้มากขึ้น ไม่ไปพึ่งพิงตลาดใดตลาดหนึ่งมากเกินไป แต่ว่านะคะ ในวิกฤตก็อาจจะมีโอกาสซ่อนอยู่เหมือนกันค่ะ ความท้าทายในตลาดแรงงานสหรัฐเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่เร่งให้บริษัทตะวันตกเขามองหาแหล่งผลิตหรือบริการนอกประเทศมากขึ้น ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นโอกาสให้ธุรกิจไทย หรือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรา ดึงดูดการลงทุนหรืองานบางส่วนกลับมาได้นะคะ ถ้าเราแสดงให้เขาเห็นถึงความพร้อมแล้วก็ศักยภาพของเรา
ครับ ฟังดูเป็นภาพที่ซับซ้อนนะครับ มีทั้งความท้าทายจากเศรษฐกิจโลก แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่มากๆจาก AI เข้ามาพร้อม ๆ กันเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมาก ๆสำหรับผู้นำไทยในเวลานี้เลยนะคะ คือในขณะที่เราต้องปรับตัว ต้องลงทุนเพื่อรับมือกับการปฏิวัติของ AI ที่กำลังเปลี่ยนวิธีที่ลูกค้ามองเห็นคุณค่าจากธุรกิจเราไปอย่างสิ้นเชิง และในขณะเดียวกันก็ต้องเผชิญกับความผันผวน ความเสี่ยงทางเศรษฐกิจที่ชัดเจนขึ้นจากตลาดหลักอย่างสหรัฐ คำถามคือ เราจะสร้างสมดุลที่เหมาะสม ระหว่างการลงทุนในเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกเพื่ออนาคต กับการบริหารจัดการความเสี่ยงที่จับต้องได้ในระยะสั้นนี้ได้อย่างไร นี่คือโจทย์ที่ต้องขบคิดกันอย่างจริงจังเลยค่ะ